เพราะฉะนั้นวันนี้เขาให้ผมพูดเรื่องเดียวคือวิจัยเชิงคุณภาพ ส่วนข้อ4เนี่ยวิจัยเชิงปฏิบัติการเนี่ยพอหลังๆพอผมมาอยู่มหาจุฬา มาเป็นผอ.สถาบันวิจัยคราวนี้สกสวหรือวช.ท่านต้องการวิจัยเชิงปฏิบัติการเพื่อไปสร้างเป็นมรรคเป็นผลก็เลยเกิดวิจัยเชิงปฏิบัติการขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆมีสาขาพุทธจิตมาทดลองมาวิจัยเชิงแบบมีส่วนร่วมมาวิจัยแบบนวัตกรรมเนี่ยคือโลกมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเนี่ยก็ต้องนึกไว้เถิดว่า
ฮะที่บางบัวทองเขาบอกว่า
การวิจัยเชิง เอกสารเนี่ยยังมีอยู่ถ้าเราอยากวิเคราะห์คัมภีร์วิเคราะห์หลักธรรม เชิงปริมาณยังมีอยู่ที่เรายังต้องไปเก็บข้อมูลกับคนจำนวนมากนักเรียนจำนวนมาก พุทธบริษัทจำนวนมาก แต่ว่าที่ป.โทป.เอกของบัณฑิตวิไลนิยมกันเยอะที่สุดก็คือวิจัยเชิงคุณภาพ เพราะว่าเป็นการลงไปเก็บข้อมูลภาคสนามไปสัมภาษณ์ไปเก็บข้อมูลผู้คน จำนวน 20-30 รายที่เห็นในจอนะต้องไปสัมภาษณ์ไปสนทนากลุ่มไปลงพื้นที่ไปสังเกตไปเอาข้อมูลหรือปรากฏการณ์ที่ขึ้นมาให้เห็นภาพ อันเนี้ยยังเหมาะสำหรับ งานวิจัยเพราะอะไรวะท่านวิจัยแต่ละวิจัยก็มีจุดอ่อน วิจัยเชิงเอกสารเราไม่เห็นคนเอาเอกสารมานั่งดูเอ๊ะเขาคิดว่ายังไงวิเคราะห์ตีความ วิจัยเชิงปริมาณก็มีจุดอ่อนตรงที่ว่าเราแจกแบบสอบถามไปจริงไม่จริงไม่รู้หลับตาติ๊กก็ได้5 4 3 2 1กูจะเล่นซ้ายเล่นขวา5 4 3 2 1หรือติ๊ก3ทั้งหมด เรื่องจริงใช่ไหมเรื่องจริงมันก็เลยมีจุดอ่อนให้เห็นแต่ถ้าเราไปเชิงคุณภาพเนี่ยลงไปพื้นที่ลงไปเก็บข้อมูลลงไปสัมภาษณ์ผู้คนอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ย เราไปดูปรากฏการณ์ก่อนนะโยมเบลล่านะเขาเรียกข้อแรกเนี่ยไปดูข้อเท็จจริงก่อน ลงไปชุมชนแห่งหนึ่งเนี่ย ไปดูข้อเท็จจริงสมมติท่านลงไปสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งอยากรู้เขามีแนวท่านทำเรื่องอะไรนะ
ยังไม่ได้คิดเลย
ยังไม่ได้คิดเลย ใครทำเรื่องอะไรคุณหมอทำเรื่องอะไรนะ คุณหมอทำคัมภีร์นี่ ทำจิตเดิมแท้ นะคุณหมอทำคัมภีร์คราวนี้ แนวคัมภีร์ก็จะยาก โยมเบลล่าทำเรื่องอะไร
สร้างสรรค์ ของ
นั่นแหละจะต้องไปทำกับชุมชนริมคลองพระโขนง สมมติว่าทำกิจกรรม ส่งเสริมกิจกรรมวิถีพุทธของชุมชนริมคลองพระโขนงเนาะ ของวัดและชุมชนริมคลองพระโขนงก็ต้องลงไปวัดและชุมชนที่ริมคลองพระโขนง แม่นาคที่มีปะ
ความเชื่อว่า
อิทธิฤทธิ์ของแม่นาคอยู่นะ สมมติไปทำเรื่องนี้ท่านที่อยู่ทางบ้านก็ฟังไปนะไปทำเรื่องนี้บอกเอ๊ะแล้วกิจกรรมวิถีพุทธของชุมชนของวัดและชุมชนริมคลองพระโขนงนะเป็นยังไง อันนี้มันต้องเป็นวิจัยเชิงคุณภาพเพราะหนึ่งโยมไม่ได้ต้องไปลงพื้นที่เอ๊ะชุมชนริมคลองพระโขนงเนี่ยมีวัดกี่แห่งมีชุมชนกี่แห่ง แล้วชุมชนแถวนั้นเนี่ย ซึ่งปัจจุบันมันเป็นเมืองแล้ว คลองพระโขนงเนี่ยนะริมคลองพระโขนงมันเป็นเมืองแล้วมันมีเรื่องแม่นาคเก่ามันไม่มีแล้วเห็นไหมแล้วเขายังมีกิจกรรมวิถีพุทธแล้วเขายังมีการปฏิบัติต่อกันยังไงเห็นไหมวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยมันต้องลงพื้นที่ ไปลงพื้นที่ไปสังเกตดูว่าเขามีกิจกรรมอะไรไปสัมภาษณ์ไปสนทนากลุ่ม เพื่อดึงข้อมูลออกมา เริ่มต้นมันต้องมีข้อเท็จจริงก่อน คือข้อเท็จจริงหมายว่าชุมชนคลองพระโขนงเป็นแบบนี้แบบนี้ ปรากฏการณ์เป็นแบบนี้ ตามด้วยข้อ2คือการสัมภาษณ์ ตามด้วยสัมภาษณ์เพราะว่าจากมีสิ่งนี้สิ่งนี้มันจึงสัมภาษณ์ว่าความคิดเห็นของคน ความคิดเห็นของคนไม่พอก็จะได้ข้อเสนอแนะทางออกอะไรบางอย่างถ้าอย่างนั้นควรทำแบบนี้ กิจกรรมแบบนี้น่าจะทำแบบนี้มันจึงได้เป็นวิทยานิพนธ์เชิงคุณภาพเพราะมันทั้งเห็นข้อเท็จจริง ได้ทั้งความคิดเห็นของคน ได้ทั้งข้อเสนอแนะของคนรวมถ้าไปเสวนากลุ่มสนทนากลุ่มด้วยก็จะได้แนวทางเพื่อที่จะไป พัฒนา1 2 3 4ต่อไปงั้นงานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ย มันก็คือเกิดประโยชน์แต่ก็จะมีข้อจำกัดว่าอ๋อแล้วไปฟังคน 20-30 คนมันไม่ใช่ตัวแทนของชุมชน แต่เขาก็มีปิดจุดอ่อนว่างั้นคุณก็ต้องไปถามตัวแทนทั้งผู้นำชุมชนถามคีย์แมนคนสำคัญและถามตัวแทนชุมชนบางส่วนเพื่อได้ฟังข้อมูลที่หลากหลายแล้วก็เอามาเขียนงานวิจัย มองเห็นภาพเนาะคราวนี้ลงรายละเอียดนะอันนี้ชี้เห็นเฉยๆนี่วิจัยเชิงเอกสารนะเมื่อกี้พูดเมื่อกี้ว่า วิจัยเชิงเอกสารเนี่ย วิธีวิจัยเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ ไปศึกษาข้อมูลจากหนังสือเอกสาร จากนั้นก็มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ตีความจากข้อมูลที่สองเรียกว่าทุติยภูมิคือ จาก คนที่เขียนไว้นะมาค้นหาข้อเท็จจริงเขียนต่างๆไว้วิเคราะห์ให้เกิดความรู้ความเข้าใจนำไปสู่การพัฒนานโยบาย
เข้า
น่าจะไม่เปลี่ยนหรอก
ลองเข้า
ในซูมไม่เปลี่ยน
ต้องไอ้นี่ต้องซูมเอาให้เป็นสภาพเดิม ถ้าขยายภาพแล้วมันจะไม่เลื่อน
เปลี่ยนยัง เลื่อนไหม ในซูมเปลี่ยนยัง งั้น stop ใหม่เนาะ
ครับ stop แล้วเริ่มต้น
โอเค stop ใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่นะครับ
เราไม่ต้องขยายมัน
โอเคไหม เปลี่ยนยัง
แบบนี้เลื่อนภาพ เลื่อนสไลด์เฉย
ได้แล้วใช่ไหม
ไปแล้วครับ
โอเค งั้นเรามาดู 2-3 อันนี้แหละที่ว่า วิจัยเชิงเอกสารเนี่ยหลักการของเขาคือบอกว่า เราไปศึกษาข้อมูลจากเอกสาร ก็มาวิเคราะห์สังเคราะห์ตีความนะครับหาข้อเท็จจริง แล้วก็วิเคราะห์จากองค์ความรู้ที่คนอื่นหรือเขียนสะสมไว้ แล้วมาวิเคราะห์เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจใหม่ อย่างเช่น งานของพระสิริมังคลาจารย์ ที่เขียนเรื่องมังคลททีปนี หรืองานเขียนแบบวิสุทธิมรรคอันนี้เรียกวิจัยเอกสารเขาจะเริ่มต้นด้วยอะไรกันก่อนตั้งคำถาม ในวิสุทธิมรรคจะตั้งคำถาม โลกนี้อัน ลกชัดใช่ไหมร้อยเกี่ยวพันผมจะต้องไปเรียนใหม่นะเนี่ยเพราะว่าเขาอนุญาตให้พระราชาคณะไปสอบ บาลีได้แล้วจะต้องไปเป็นลูกศิษย์อาจารย์แม่ใหม่อาจารย์แม่ช่วยสอนคณะฉันให้หน่อยนะ จะลงสอบจริง อาจจะสอบอยู่ อาจจะหาจะท่อง คณะฉันใหม่สวดแต่แปลลืมไปเยอะมาก แต่ว่าต้องไปนั่งเรียนเนาะก็2 ปีไม่ได้ไม่เป็นไร3 ปีได้ก็ยังดี3 ปีได้ประโยค8 5 ปีได้ประโยค9ก็คืออยู่นะ
คือ
ได้ประโยค7อยู่เดี๋ยวต้องไปเรียนประโยค8ประโยค9กล่าวว่า5 ปี
5 ปี
ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ หรือ5 ปีเตรียมฉลองประโยค9นะ โอ้น่าจะสนุกอยู่ เช่น วิสุทธิมรรคก็เริ่มต้นด้วยคำถามเห็นไหมโลกนี้อัน ลกชัดร้อยเกี่ยวพันรัดอยู่ถ้าจะสางชัด คือกิเลสตัณหาที่ร้อยรัดเนี่ยจะทำยังไง พระพุทธโฆษาจารย์ ถ้าอย่างนั้นถ้าจะสางลกชัดก็ต้องมีศีลสมาธิปัญญา แล้วก็เลยไปอธิบายร้อยเรียงศีลสมาธิและปัญญา ศีลนิเทศสมาธินิเทศและ ปัญญานิเทศเห็นไหมออกมาเป็น
ผสมกัน <unintelligible>
วิสุทธิมรรค วันก่อนไปบรรยายที่หน่วยหนึ่งไปวัดเจดีย์ไอ้ไข่นครศรี ศีลคืออะไร ผู้ผมชอบ ถ้าศีลคือข้อห้ามเนี่ยไม่สนุกละ อาจารย์หมอ ศีลข้อห้ามไม่สนุก เนี่ยถ้าแปลว่าศีลแบบประโยค9เนี่ยศีลแปลว่าปกติ
ความที่เป็นปกติ
ศีลแปลว่าปกติคุณหมอเนี่ยเป็นคนปกติ ใช่ไหม ไม่คนเป็นคนปกติ แต่ถ้าคุณหมอไปต่อยคนเมื่อไหร่ไปฆ่าคนเมื่อไหร่ผิดปกติ เพราะฉะนั้นศีลที่แปลว่าปกติคือปกติที่มนุษย์ มีความเอื้อเฟื้อต่อกัน เขาก็เลยมีคุกเอาไว้ขังคนผิดปกติเพราะเป็นคนที่ไปประหัตประหารทำร้ายผู้อื่น เห็นไหมศีลแปลว่าปกติ ศีล ถ้าหลวงพ่อพุทธทาสบอกรักษาข้อเดียวคือ รักคนรักผู้อื่นให้มาก ข้อเดียวไม่ต้องรักษาห้าข้อรักผู้อื่นให้มากถ้าเรารักผู้อื่นให้มาก เราก็ไม่ไปหัดประหารทำร้ายเขา เราก็ไม่ไป
ถามได้ไหมครับอาจารย์
ลักขโมยเขาไม่ไปพากลูกพากเมียเขาไม่ไปหลอกโกหกหลอกลวงเขาเห็นไหมรักผู้อื่นให้มาก สมมติอย่างเงี้ย อันเนี้ยเป็นวิจัยเชิงเอกสารเพราะเอา อ๋อศีลตามบาลีแปลว่าอย่างนี้หลวงพ่อพุทธทาสอธิบายว่าอย่างนี้คนโน้นว่าอย่างนี้เอามาร้อยเรียงใหม่ สมมติอย่างวิธีวิจัยเห็นไหมกำหนดประเด็นที่ศึกษารวบรวมคัดเลือกข้อมูลเอกสารที่แบบดีอ่ะคือเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ นะวิเคราะห์ข้อมูลที่ วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ เนาะ ให้เห็นเป็นประเด็นประเด็นจากนั้นก็มาสังเคราะห์จัดหมวดหมู่ความหมายของศีลคือประเภทของศีลคือองคุณของศีลคือเห็นไหมจากวิเคราะห์มาตีความ แล้วก็มาสรุปเป็นข้อมูลนำเสนอในรูปแบบใหม่อธิบายเรื่องศีลใหม่อันนี้เรียกว่าวิจัยเชิง เอกสาร เพราะเอาสิ่งที่ครูบาอาจารย์อธิบายทั้งหลายมารวบรวมเอาไว้ ผลการวิเคราะห์ของวิจัยเชิงเอกสารเห็นไหมท่าน ปรากฏการณ์ของข้อมูลเท็จจริงช่วงเวลาอ๋อสมัยนั้นตีความว่าอย่างนี้สมัยนี้ตีความนี้จากนั้นก็มาวิเคราะห์สังเคราะห์ ตีความและสร้างความหมายใหม่ ให้มันเกิดขึ้นอันนี้ใครถนัดเรื่องวิจัยเชิงเอกสารก็ทำแนวนี้ ผมข้ามไปแล้วนะเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ให้พูดเรื่องภาคสนามเยอะๆเดี๋ยว4 โมงใกล้ๆ4 โมงก็ต้องมีนัดอีกละ อันนี้วิจัยเชิงปริมาณ เขาบอกว่าเป็นวิธีค้นหาความรู้และความจริงโดยเน้นข้อมูลเชิงตัวเลข มีการควบคุมตัวแปร เครื่องมือรวบรวมข้อมูลให้มีคุณภาพ ใช้ วิธีการทางสติช่วยวิเคราะห์ประมวลสรุปข้อมูล เพื่อให้เกิดความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุด อันนี้เหมาะอยู่เหมาะสำหรับทำโพลในปัจจุบัน ทำโพลปัจจุบันบอกว่าเอานายกรัฐมนตรี อุ๊งอิ๊งสมมตินะ อุ๊งอิ๊ง จะเป็นยังไง คนมีความคาดหวังต่อนายกรัฐมนตรีว่าจะนำพาประเทศไปได้แค่ไหนอยากเห็นนโยบายอะไร ไปแจกแบบสอบถามกับคนจำนวนมากก็วิเคราะห์ออกมา พรรคก้าวไกลไม่อยู่แล้วเหลือพรรคประชาชน อนาคต พรรคประชาชนจะเป็นยังไง อย่างเงี้ยเขาเรียกวิจัยเชิง ปริมาณเพราะไปเก็บจากแบบสอบถามของคน จำนวนร้อยจำนวนพันแล้วก็ประมวลออกมาว่าอ๋อคนส่วนใหญ่เนี่ยตัวแทนภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางเห็นเป็นอย่างนี้ ไม่ต่างกันครับวิธีวิจัยนะกำหนดหัวข้อตั้งสมมติฐานสร้างเครื่องมือคือแบบสอบถาม จากนั้นก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูล มาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วสถิติค่าร้อยละเท่านี้ค่าเฉลี่ยเท่านี้ ค่า เบ่งเบนมาตรฐานเท่านี้เมื่อทดสอบความสัมพันธ์ด้วย T-test F-test เป็นอย่างนี้ยืนยันสมมติฐาน อันนี้เรียกว่าวิจัยเชิงปริมาณ เชิงปริมาณเนี่ยมันวูบวาบ เพราะความคิดเห็นของคนนี่มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดหรือข้อเท็จจริงของคนเนี่ยมันเปลี่ยนทุกวัน วันนี้มองเห็นแบบนี้ อีกวันหนึ่งมองเห็นเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหม มันเอาแน่นอนก็เลยวัดค่า5 4 3 2 1เพราะ ความคิดของคนแต่ก็ ช่วยให้ได้ รู้ว่าณสถานการณ์ช่วงหนึ่งคนมันคิดอย่างไรมองเห็นยังไงเพื่อที่จะเอาความคิดเห็นของคนนั้น รวบรวมไปประมวลวิเคราะห์ ในการวางแผน ในการดำเนินการอะไรบางอย่างกับกลุ่มคนจำนวนมาก เช่นทางการตลาดเขาก็ออกผลิตภัณฑ์มาอันนี้เหมาะสำหรับท่านที่ยังสอนหนังสือเนื้อหาในโรงเรียน เนาะสอนโรงเรียนพระพิยธรรมสอนนักเรียนสอนอะไรเยอะๆเนี่ยก็ไปแจกแบบสอบถามนะ วันนี้ จะเน้นเรื่องนี้เน้นเรื่อง วิจัยเชิงคุณภาพอันนี้ละเพราะว่าการศึกษาภาคสนาม นะ ที่กำหนดให้ไปตอนแรกก็งงว่าจะสอนออนไลน์หรือสอนอะไรเพราะว่าวันๆก็เมื่อคืนกลับมาก็ ถึงเท่าไหร่นะ ถึง4 ทุ่มกว่า5 ทุ่มถึงวัด พรุ่งนี้เช้าตี 4กว่าไป5 โมงก็ ไปเชียงใหม่ต่อ ขึ้นเครื่อง7 โมงไปนอนคืนหนึ่งเสร็จมาเชียงใหม่กลับมา25ก็ต้องมีบรรยายออนไลน์ อะไรนะ สิงคโปร์มาบรรยายเป็นนานาชาติสาขาโลกศึกษา26ก็เตรียมงานนะ27ก็เตรียมงาน28งานชนกันที่ ที่วัดเขียนเขตกับงานประชุมพุทธมณฑลคณะสงฆ์29 30 31นี่คือ ญี่ปุ่นจะมาดูเรื่องกาแฟแล้วก็ไปมอบพันธุ์กาแฟให้กับบนเขา ตามโครงการพระธรรมจาริก สำนักงานเขาเตรียมงานไว้ปีหน้าเพราะว่า หลวงพ่อสมเด็จวัดโพท่านจะขึ้นไปเยี่ยมงานพระธรรมจาริกองคมนตรีจะไปก็ต้อง จะทำไร่กาแฟให้ชาวเขาไว้ก่อน กลับมาวันที่1ได้ข่าวพวกมารอเซ็นตึ้มเลยตอนนี้นั่งอยู่หน้าห้องโอ้ชีวิต บางวันกลับไป3 ทุ่มยังมีคนมารอที่วัดให้เซ็นหนังสืออยู่ เป็นคณบดีนี่ลำบากมาก <laughs> สมัยเดียวพอ <laughs> เป็นผอ.ถาบันใจสบายกว่าเยอะ ดูแลเนาะอันนี้ต้องมานั่งไล่ตรวจ <laughs> แต่ก็ยินดีดูแลท่านทั้งหลายคราวนี้มาดูเรื่องวิจัยเชิงคุณภาพ วิจัยเชิงคุณภาพจริงจริงๆเดิมๆเนี่ย เป็นแนวของพวกสังคมวิทยามนุษยวิทยา ถ้าเราเคยดู สารคดีพวก National Geographic พวกอะไรนะ พวก มนุษยวิทยาไปศึกษาพฤติกรรมมนุษย์อะไรต่างๆสมัยโบราณไปชนเผ่าแอฟริกา เขาก็อยากรู้ว่าไอ้ปรากฏการณ์ของมนุษย์ที่มันคิดที่วิเคราะห์ที่ทำอะไรสักเรื่อง เหมือนฝรั่งมาบ้านเราเนี่ย เอ๊ะพวกพระมันอยู่กันยังไงว่าเนี่ยอยากรู้นะเพราะว่าทำไม อยู่ตื่นเช้ามาก็ไปขอทานชาวบ้านเขากินอะไรเงี้ยนะฝรั่งก็งง ไปขอเนี่ยโอ้โหคนใส่ก็แบบดีมากเลยไอ้คนไปขอจะยืนไอ้คนให้นั่งอยู่ข้างล่าง